สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ กับเหรียญเจริญพร3งานวัดแตก โอ้โห คนไป แห่ร่วมงานนี่เพียบเลยจะสร้างเมื่อปี 2565 นะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเป็นรูปแบบพิมพ์ รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ก็มีทั้งรุ่นนี้มีหลักก็มีทั้งหมด 4 พิมพ์เนาะก็จะเป็นพิมพ์ที่เป็น ขอบนะครับ ขอบเจริญพรก็มีเจริญพรบน แล้วก็ ขอบเจริญพรที่เป็นเจริญพรล่างอย่างนี้เห็นไหมครับ มีเจริญพรบนอยู่นี่ล่างอยู่นี่ แล้วขอบจะมีคำเขียนว่าเจริญพรเนาะทั้งหมดเลยนะครับ นี่ โอ้โหความคมชัดมีต่อโค้ดโอ้โหเสือหัวเสือยังชัดเลยนะ นี่โค้ดศาลามีอะไร101นะครับเลขข้างในแล้วก็มีโค้ดที่สังคติ ความคมชัดของเหรียญนะนี่ครับขอบของพระเจริญพรก็ชัดนะ ด้านหลังก็เป็นอักขระเลขยันนะครับ เขียนว่าเมตตามหานิยมโอ้โห อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งอีกพิมพ์นึงเป็นยังไงอีกพิมพ์หนึ่งก็ เป็นคำว่าเจริญพรอยู่ล่างนะครับนี่อันนี้เป็นบล็อกขอบเหมือนกันนะครับ แต่มีเจริญพรบนกับล่าง ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์ครับอีกหนึ่งพิมพ์กล่องรายการนี่จะเป็นกล่องสีนี้อย่างนี้ครับนี่กล่อง เขียนว่าเหรียญเจริญพร3วางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์ครับนี่ อันนี้เป็นพิมพ์ขอบเรียบโอ้โหดูเส้นสายของเหรียญนะ อันนี้เป็นพิมพ์ขอบเรียบต่อโค้ดก็มีโค้ด101 ปีเหมือนกันนะครับเพราะที่สังคติอันนี้ ด้านหลังจะมีโค้ดศาลาไหมผมไปดูก่อน คำนี้อยู่อันนี้เป็นเจริญพรล่างนะ โอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีโค้ดศาลานะจะมีศาลาอยู่มีเหรียญนั้น นี่เป็นเจริญพรบนนี่ขอบเรียบเจริญพรบนเห็นไหมครับบนกับล่าง นะครับ นี่เลขโค้ดอยู่ไหน โอ้โหสวยน่าบูชานะรุ่นนี้นะครับใครสนใจก็เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ Line ID หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ